สวัสดีครับ เรามาดูสรุปผลบอลที่เตะไปเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เลิกเป็นที่ศึก FA Cup อังกฤษในรอบที่ สี่ ครับ ก็ปรากฏว่าวีคอมวันเดอร์เลอร์ครับ แพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป หนึ่งสี่ เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเฟร็ดโอนิดินมาในนาทีที่ ยี่สิบห้า ครับ ส่วนสเปอร์ก็เรียกได้ว่าฮือจับกว่าจะยิงได้ครับ มาได้ประตูตีเสมอจากแกเรตเบลนาทีที่ สี่สิบห้า ครับ บวกสอง ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับ แล้วก็มายิงรัวๆในช่วงท้ายเกมครับ นาทีที่ แปดสิบหก จากแฮร์รี่วิงแล้วก็ตองกีเอนโดเบเล่ครับ ยิง สอง ประตูในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบ บวกสาม ครับ ก็เป็นสเปอร์ที่ผ่านเข้าสู่รอบที่ ห้า ต่อไปจนได้ครับ โอ้โห เหนื่อยจริงๆเลยวันนี้ และโปรแกรมในรอบที่ สี่ คู่สุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ก็จะมีบอร์นมัธเจอกับคาวลี่ทาวน์ และนี่สรุปอีกทีนึงนะครับผมรอบที่ ห้า หรือรอบ สิบหก ที่สุดท้ายของ FA Cup ก็จะมีเบอร์ลี่รอเจอผู้ชนะระหว่างบอร์นมัธกับคาวลี่ทาวน์ที่เหลือก็จะมีแมนยูเจอเวสต์แฮม เชฟยูเจอบริสตอลซิตี้ วูฟเจอเซาท์บาร์นสลีย์พบกับเชลซี เอเวอร์ตันเจอสเปอร์ สวอนซีพบแมนซิตี้ แล้วก็เลสเตอร์เจอกับไบรตันครับ ก็จะเตะช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้นี่เองนะฮะ ข้ามไปดูที่ศึกลาลิกาสเปนครับ เป็นเกมคู่สุดท้ายในนัดที่ ยี่สิบ ก็ปรากฏว่าแอตเลติกบิลบาครับ โอ้โห โหดจริงครับ เปิดบ้านถล่มเกตาเฟ่ไป ห้าหนึ่ง ด้วยกัน เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากมาร์คคูคูเรย่านะครับผมในนาทีแรกของการแข่งขันเลย ก่อนที่เจ้าบ้านจะมายิงแซง ห้า ลูกรวดครับ จากลาอูลกาเซียในนาทีที่ สิบสอง แล้วก็ หกสิบเอ็ด เยเลอาวาเลสนาทีที่ ห้าสิบ อเลสเบเลงกูเออร์นาทีที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ปิดท้ายด้วยออสการ์เดอมาโกสนาทีที่ แปดสิบสอง นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้แอตเลติกบิลบาขยับมาอยู่ที่ เก้า ของตารางเตะไป สิบเก้า เกมก็เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนน ส่วนทางเกตาเฟ่ก็ล่วงไปอยู่ที่ สิบสาม ของตารางฮะแต้มอยู่อยู่ที่ ยี่สิบสาม คะแนนก็ห่างจากโซนตกชั้น ห้า คะแนนเท่านั้นเอง ไปต่อที่ดาวซันโวยังเป็น สอง คนนี้ฮะยูเซฟ เอเนสรีกับหลุยส์โซเลสที่ยิงไปคนละ สิบสอง ประตู ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปของลาลิกาสเปนนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เตะในสุดสัปดาห์นี้ วันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคมมีบายาโดลิดเจอฮูเอสกา เอบาเจอเซบียา มาดริดเจอกับเลบาเต้ บาเลนเซียเปิดบ้านเจอเอลเช่ แล้วก็บีริวจะเจอกับเรอัลโซเซดัด วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมมีเกตาเฟ่เจออาราเบส คาดิสพบกับแอตมาดริด กรานาดาเจอเซลตาบิโก บาซ่าพบบิลบาว แล้วก็คู่สุดท้ายมันเดย์ไนท์ครับ เบติสจะเจอกับทางโอซาซูน่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่โปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ดีกว่าฮะ คืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมก็มีแข่งกันหลายรายการเลย เริ่มที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเกมนัดที่ ยี่สิบ ครับ มีคริสตัลพาเลซเจอเวสต์แฮม นิวคาสเซิลพบลีด เซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับ แก้มือกันอีกครั้งหนึ่งฮะ หลังจากที่อาร์เซนอลเพิ่งโดนเซาแธมป์ตันเขี่ยตกรอบ FA Cup ไป แล้วก็อีกคู่หนึ่งเป็นเวสต์บรอมเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ ไปที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบหก มีบริสตอลซิตี้เจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แล้วก็มิลวอลจะพบกับวัตฟอร์ด ข้ามไปที่สเปนครับศึกโคปาเดเลครับในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ คืนนี้มี สาม คู่ เรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านเจอเลบันเต้ จิโรนาพบเบียริว แล้วก็เรอัลเบติสจะพบกับเรอัลโซเซดัด ส่วนทางฝั่งอิตาลีก็มีบอลถ้วยโคปาอิตาเลียครับ ก็เริ่มกันที่คู่บิ๊กแมตช์ก่อนเลย อินเตอร์มิลานจะเจอกับทาง เอซีมิลานนั่นเอง